สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุชาดาทางตะคุ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสองวัดสมราย โรงเรียนของเราตั้งอยู่ถนนมุขมนตรี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา มีจำนวนนักเรียนโดยประมาณเฉลี่ยปีละ หนึ่งพัน คน ในขณะนี้มีครูและบุคลากร เจ็ดสิบเอ็ด คน โรงเรียนเทศบาลสองจัดการเรียนการสอนในระดับอนุบาล หนึ่ง สอง สาม ระดับประถมศึกษาชั้นป หนึ่ง ถึงป หก และมัธยมศึกษาตอนต้น รายละเอียดต่างๆ รองฝ่ายวิชาการและรองฝ่ายกิจการนักเรียนจะได้นำเสนอให้กับท่านในโอกาสต่อไปค่ะ
การจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสองวัดสมราย ในระดับปฐมวัยเนี่ยเราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการใช้สมองเป็นฐาน หรือที่เรียกว่า Brain Based Learning ซึ่งโรงเรียนเทศบาลสองวัดสมรายนั้น ได้รับคัดเลือกจากสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย และองค์กรแห่งการเรียนรู้ โอ เค เอ็ม ดี เป็นโรงเรียนหนึ่งในห้าโรงเรียนในห้าจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในการจัดการศึกษาแบบนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของสมอง การกระตุ้นสมอง เทคนิคในการเคลื่อนไหว ในการทำกิจกรรมเข้าสู่บทเรียน ก่อนที่จะทำการเรียนเป็นการเปิดสมองนักเรียน เพื่อให้เด็กได้รับการกระตุ้นสมองอย่างเต็มที่ทั้งสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา นอกจากนี้แล้ว best practice ของระดับปฐมวัยของเราก็คือการเล่นอังกะลุงของนักเรียนปฐมวัย ซึ่งในการเล่นอังกะลุงนั้นเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กที่เด็กจะต้องเขย่าเครื่องดนตรีอังกะลุงนะคะ เพื่อเด็กจะได้กระตุ้นกล้ามเนื้อมัดเล็ก และก็กระตุ้นสมอง และที่สำคัญก็คือเป็นการฝึกความสามัคคีในหมู่คณะของเด็กๆ โรงเรียนของเรามีความโดดเด่นและเป็นเลิศทางด้านวิชาการและเน้นงานอาชีพ งานอาชีพของเราก็จะประกอบไปด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับคหกรรม การทำอาหาร การทำขนม การทำสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุจากธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียน แล้วก็ยังมีการสอนงานช่างสติกเกอร์ ช่างเขียนแบบ ช่างไฟฟ้าในการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายๆ เพื่อใช้ในบ้านนะคะ แล้วก็ยังมีช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ตรงนี้เราจะให้นักเรียนได้เลือกเรียนอย่างหลากหลายนะคะ ตามความถนัดตามความสนใจของนักเรียน โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมให้แก่นักเรียน นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ เตรียมพร้อมภาษาพัฒนาสู่อาเซียน โรงเรียนของเรามีห้องศูนย์อาเซียนศึกษา มีการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลายให้กับนักเรียน ในช่วงเช้านักเรียนจะมีการฝึกพูดภาษาอังกฤษเป็นประโยคต่างๆ ทุกวัน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและใช้ภาษาในการสื่อสารในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆได้ สำหรับในระดับชั้นประถมวัยเราก็มีคำขวัญคือเน้นสมองสองภาษาพัฒนาสู่อาเซียนเช่นเดียวกัน อันนี้เราก็จะเป็นองค์รวมคือทั้งโรงเรียนเราจะเตรียมพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนตั้งแต่ปฐมวัยจนกระทั่งถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ
ขอนำเสนอโครงการที่เด่นๆนะครับแล้วก็มีผลงานแต่ก่อนอื่นต้องเรียนให้ทราบว่าโครงการทุกโครงการนะครับในโรงเรียนมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็ด้วยความร่วมมือนะครับร่วมแรงร่วมใจจากคณะครูในโรงเรียนทุกท่านด้วยดีเสมอมานะฮะจึงทำให้โครงการของโรงเรียนประสบผลสำเร็จนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะฮะของโครงการของโรงเรียนเทศบาลสองวัดสมรายนะครับที่ทางฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับคณะครูนักเรียนได้ร่วมกันดำเนินการจนประสบผลสำเร็จผลงานเป็นที่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
จากกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และนโยบายของท่านนายกสุรวุฒิเชิดชัยนายกเทศมนตรีทำให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาเป็นผู้มีความรู้มีคุณธรรม สามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงและสามารถประกอบอาชีพได้ โรงเรียนมีความภาคภูมิใจที่ทำให้นักเรียนเหล่านี้ได้เข้าสู่สังคมและเป็นคนดีของสังคมค่ะ